หน้าร้อนปีนี้เฮ็ดแฮงเฮ็ดถึงเฮ็ดเกินเบอร์อีหลีครับสำหรับเหนืออีสานกลางนะครับร้อนจัดแตะถึง สี่สิบ องศาเซลเซียสแล้ว อ่าเท่านี้ยังบ่พอยังเตือนตอนบน สิบสาม จังหวัดเสี่ยงฝนฟ้าคะนองอีกนำครับ ความกดอากาศต่ำครับเนื่องจากความร้อนปกคลุมประเทศไทยตอนบนเหตุให้มีอากาศร้อนโดยทั่วไป และก็มีอากาศร้อนจัดบางพื้นที่ในภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือและก็ภาคกลางขอให้พี่น้องประชาชนนี่เบิ่งแยงดูแลสุขภาพเจ้าของนอกจากนี้ยังมีลมใต้และก็ลมตะวันออกเฉียงใต้ได้พัดปกคลุมภาคเหนือตอนล่างภาคตะวันออกเฉียงเหนือและก็ภาคกลางและก็ภาคตะวันออกเหตุให้เกิดฝนฟ้าคะนองกับมีลมกระโชกแรงบางแห่งในพื้นที่ของจังหวัดเพชรบูรณ์ชัยภูมินครราชสีมาบุรีรัมย์สุรินทร์ลพบุรีสระบุรีและก็ราชบุรีนครนายกปราจีนบุรีสระแก้วจันทบุรีและก็ตราดภาคตะวันออกเฉียงเหนือครับในช่วงของวันที่สามถึงวันที่ห้ามีนาคมอากาศร้อนถึงร้อนจัดกับมีฟ้าหลัวในตอนกลางเว้นโดยมีฝนฟ้าคะนองนะครับร้อยละสิบถึงยี่สิบของพื้นที่กับมีลมกระโชกแรงบางแห่งส่วนมากครับทางตอนล่างของภาคอุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ยี่สิบถึงยี่สิบหกองศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่สามสิบเจ็ดถึงสี่สิบองศาลมตะวันออกเฉียงใต้นะครับความเร็วอยู่ที่สิบถึงสิบห้ากิโลเมตรต่อชั่วโมงส่วนในช่วงของวันที่หกถึงวันที่เก้ามีนาคมอากาศร้อนกับมีฟ้าหลัวในตอนกลางเว้นโดยมีพายุฝนฟ้าคะนองร้อยละยี่สิบถึงสี่สิบของพื้นที่กับมีลมกระโชกแรงและก็มีลูกเห็บตกในบางแห่งส่วนมากครับทางตอนล่างและก็ด้านตะวันออกอุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่สิบเจ็ดถึงยี่สิบสี่องศาอุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่สามสิบถึงสามสิบหกองศาลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็วอยู่ที่สิบถึงสามสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมง ระยะต่อไปครับจะเป็นของช่วงหน้าแล้งเกษตรกรก็ควรกักเก็บน้ำเอาไว้และก็ใส่น้ำอย่างประหยัดโดยให้พืชนะครับและก็มีโดยให้น้ำพืชแบบมีประสิทธิภาพโดยเฉพาะการให้น้ำพืชแบบน้ำหยดก็จะเป็นการประหยัดลงไปได้หรือในพื้นที่ของหรือในน้ำพืชในช่วงเย็นเพื่อลดอัตราการระเหยของน้ำและก็วางแผนการใส่น้ำให้เกิดประโยชน์สูงสุดเพื่อที่ได้มีน้ำใส่ในทางเกษตรในช่วงของมีฝนหน่อยแบบนี้นั่นเองครับ